คุณผู้ชมค่ะ วันนี้ค่ะ ซีรีส์ฟอร์มยักษ์แห่งปีนะคะเปลือกรักปมลวง Hangout ได้เปิดฉากความร้อนแรงไปแล้ว 2 EP บอกเลยว่ากระแสดีเกินต้านจริงๆ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเหล่าอินฟลูเอนเซอร์คนดังนะคะ รวมไปถึงแฟนซีรีส์เนี่ยอินมากแล้วก็อยากจะดูกันต่อแล้วค่ะ ถึงเวลาเปิดฉากชีวิตอันเลิศหรูไปกับซีรีส์สุดเข้มข้นเปลือกรักปมลวง Hangout โดยเหล่านักแสดงตัวแม่พี่ป๊อกปิยธิดา พี่แพนเค้กเขมนิจพี่ขวัญอุษามณี พี่โดนัทมนัสนันและชิปปี้สิริน ที่ผ่านฝีมือการกำกับจากพี่ออฟพงษ์พัฒน์วันนี้ค่ะประเดิม 2 EP แรกลงจอให้ได้ชมพร้อมกันทั่วประเทศทาง Monomax บอกเลยนะว่ากระแสตอบรับจากแฟนๆที่อินไปกับเรื่องนี้ ถึงขั้นที่ว่าเตรียมยาพารากันไว้แล้วค่ะ โดยเฉพาะเหล่าอินฟลูเอนเซอร์คนดังที่ทาง Monomax ชวนให้มาร่วมกระเทาะเปลือกความรักสุด perfect แบบจัดเต็มในโรงภาพยนตร์กับ 2 ตอนแรก บอกเลยว่าทุกคนจริงๆ ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสนุกสะท้อนชีวิตในปัจจุบันได้บาดลึกถึงใจค่ะ
พี่ออฟพงษ์พัฒน์คือเก่งมากเห็นแล้วแบบตั้งแต่ต้นเรื่องอ่ะอยากติดตามจนจบเรื่องอะครับ
ทุกตัวละครมี background และ character ที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็นำเสนอเรื่องราวในมุมกล้องที่น่าสนใจมากเลยค่ะ
เข้มข้นอะทุกตอนทุกฉากบอกเลยว่าบางทีสิ่งที่เราคิดไว้มันอาจจะแบบเอ้าไม่ใช่เว้ยเฮ้ย
ซีรีส์เรื่องนี้เขาพยายามเจาะลึกไปถึงข้างในว่าเฮ้ยไอชีวิตคนรวยไอชีวิต perfect แต่ละคนเนี่ยโอ้โหเวลาเจอปัญหาครอบครัวข้างในเนี่ยมันโอ้โหเน่าเฟะมากจริงๆ
ขอย้ำกันอีกทีว่านี่เป็นแค่เสียงจาก 2 EP แรกเท่านั้นนะคะที่ประเดิมให้ได้เห็นกัน แต่เรื่องราวจะเป็นยังไงอยากจะให้รอติดตามนะคะติดตามได้ค่ะกับเปลือกรักปมลวงนะคะ Hangout จาก Monomax นั่นเองค่ะ